สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ จะมาขอคำปรึกษาอาจารย์หน่อยนะ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากนนท์ครับอาจารย์ครับ
ตั้งแต่จำความได้หนูไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาใครๆเดือดร้อนก็มักจะมาหาคุณปู่ของหนูอยู่เสมอๆหนูเคยถามคุณปู่ว่าไม่เหนื่อยบ้างหรือคะ คุณปู่กลับตอบมาว่ารอยยิ้มแห่งความสุขจากชาวบ้านเป็นสิ่งตอบแทนที่หามูลค่าไม่ได้แค่นี้ปู่ก็หายเหนื่อย สำหรับคุณปู่แล้วท่านบอกว่าจิตวิญญาณธรรมศาสตร์เป็นเข็มทิศนำทางในการดำเนินชีวิตของท่าน
ความหมายของสีประจำมหาวิทยาลัยของเรา เหลืองคือธรรมประจำจิต แดงคือโลหิตอุทิศให้ นั่นก็คือการให้นำความรู้คู่คุณธรรม ออกไปรับใช้ประชาชนหรือสังคม จำไว้นะหลาน
ความทันสมัยของอาคารสถานที่และบรรยากาศร่มรื่นที่ได้สัมผัส การต้อนรับเพื่อนใหม่ที่อบอุ่น เรื่องราวตำนานอันยิ่งใหญ่ของการต่อสู้เพื่อประชาชน ทำให้หนูรู้สึกได้ว่าเลือดเหลืองแดงเริ่มเข้มข้นเหมือนคุณปู่ขึ้นมาแล้ว
เป็นเวลากว่า 7 ทศวรรษที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผลิตบัณฑิตคุณภาพสู่สังคมไทย ปัจจุบันมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีศูนย์การศึกษา 4 แห่ง คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เป็นพิพิธภัณฑ์ประชาธิปไตยที่มีชีวิต เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์และการเมือง และยกระดับให้เป็นศูนย์กลางด้านสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ของประเทศ โดยสนับสนุนให้เปิดหลักสูตรที่เป็นแก่นแท้ของธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต เป็นศูนย์กลางแห่งการบ่มเพาะผสมผสานระหว่างสายสังคมศาสตร์ สายมนุษยศาสตร์ สายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ โดยรวบรวมวิทยาการและเทคโนโลยีที่ทันสมัย สร้างผลงานการวิจัยและเทคโนโลยีออกสู่สังคม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง เป็นศูนย์ความรู้บูรณาการของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือ มีการวิจัยทั้งในด้านเศรษฐกิจ การเมือง สังคม สิ่งแวดล้อม และวิถีชีวิตผู้คน มีการศึกษาโดยรอบด้าน โดยเฉพาะด้านการหัตถกรรมและการท่องเที่ยว และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์พัทยา เปิดการเรียนการสอนระดับปริญญาโท เป็นศูนย์ฝึกอบรมด้านนวัตกรรมและการปกครองท้องถิ่น เพื่อพัฒนาท้องถิ่นแบบบูรณาการ ทั้งด้านเศรษฐกิจ การเมือง สังคม และสิ่งแวดล้อม ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรม หลักสูตรการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ครอบคลุมรอบด้าน โดยแบ่งเป็น 4 กลุ่มวิชาหลักๆ ดังนี้ กลุ่มสาขาวิชาสังคมศาสตร์ กลุ่มสาขาวิชามนุษยศาสตร์ กลุ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ เพื่อสร้างศักยภาพของนักศึกษาให้ครอบคลุมรอบด้านมากยิ่งขึ้น มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จึงมีการเรียนการสอนวิชาพลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม TU 100 สาระสำคัญของวิชาพลเมืองกับความรับผิดชอบต่อสังคม คือนักศึกษาจะเป็นผู้เรียนรู้ปฏิบัติและเปลี่ยนแปลงตนเอง โดยมีอาจารย์คอยจัดกระบวนการศึกษาให้ โดยมุ่งหวังให้นักศึกษาเป็นพลเมืองที่ดี เคารพสิทธิผู้อื่น และเคารพกติกาของสังคม ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญที่จะทำให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยประสบความสำเร็จ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นของนักศึกษา ผู้ที่กำลังจะก้าวออกไปรับใช้ประชาชน
กลับไปเยี่ยมคุณปู่คราวนี้ หนูจะเล่าให้ฟังว่า ธรรมศาสตร์ในวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงบ่อน้ำความรู้ของคนไทยเท่านั้น แต่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีการพัฒนาทางด้านวิทยาการต่างๆ เพื่อการก้าวสู่ระดับโลก
ภารกิจในวันนี้ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีความพร้อมสำหรับการเรียนการสอนในระดับนานาชาติ ด้วยหลักสูตรการศึกษาและการวิจัย เปิดศูนย์อาเซียนศึกษาเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาคมอาเซียนในด้านต่างๆ สอดรับกับนโยบายเปิดประตูสู่ประชาคมอาเซียน มีโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษากับมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลก มีโครงการนำบุคลากรและนักศึกษาไปศึกษาเชิงปฏิบัติการในต่างประเทศ รวมทั้งส่งเสริมความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาในภูมิภาคเอเชีย ในปี 2553 มีนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากมหาวิทยาลัยคู่สัญญาเกือบ 200 แห่งทั่วโลก ร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เน้นการส่งเสริมและพัฒนาการวิจัยเพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ ให้เป็นพื้นฐานสำคัญ เพื่อสนับสนุนส่งเสริมภารกิจในทุกๆด้านของมหาวิทยาลัย จะเห็นได้จากผลงานรางวัลนักวิจัยดีเด่น และผลงานการวิจัยที่ได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศหลากหลายสาขา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ส่งเสริมความเสมอภาคและเท่าเทียมของประชาชน ที่ประกอบด้วยคนทุกชนชั้น และเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกที่ประกาศให้ทุนแก่นักศึกษาผู้พิการเข้าเรียนจำนวน 50 คนต่อปี พร้อมทั้งมีศูนย์รับรองเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการ โครงการมอบทุนการศึกษาแก่นักศึกษาที่มีความสามารถพิเศษ หรือเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ทั้งในเขตชนบทและเขตเมือง ประมาณปีละ 300-400 คนต่อปี เพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา จัดให้มีโครงการที่บ่มเพาะจิตสำนึกของนักศึกษา ผู้ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการช่วยพัฒนามวลชน ในรูปแบบโครงการที่หลากหลาย เช่นโครงการธรรมศาสตร์ทำนาเกี่ยวข้าว โครงการบ้านดิน ค่ายบัณฑิตอาสา โครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจากธรรมชาติ โดยในปีพุทธศักราช 2554 จัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวผู้ประสบอุทกภัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตขึ้น ซึ่งได้รับการยกย่องว่ามีมาตรฐานระดับสากล เป็นต้นแบบของการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย โครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิ โครงการแพทย์อาสา โครงการพยาบาลเคลื่อนที่ โครงการทันตกรรม โครงการกิจกรรมจิตอาสาและประชาธิปไตย
คุณปู่บอกว่าความภาคภูมิใจอีกอย่างของชาวธรรมศาสตร์ นอกจากจะมีตำนานอันทรงเกียรติ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นจากพระองค์ท่าน
เมื่อปีพุทธศักราช 2512 สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ทรงดำรงตำแหน่งพระอาจารย์ของชาวธรรมศาสตร์ และทรงดำรงตำแหน่งหัวหน้าสาขาวิชาภาษาต่างประเทศ และปีพุทธศักราช 2541 พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงเข้าศึกษาในคณะนิติศาสตร์ โดยทรงสำเร็จการศึกษาด้วยเกียรตินิยม ในปีพุทธศักราช 2544 นำความปลื้มปิติให้แก่ชาวธรรมศาสตร์จวบจนถึงทุกวันนี้
หนูเริ่มนึกถึงแนวคิดดีๆในการใช้ชีวิตจากศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ที่คุณปู่เคยเล่าให้ฟัง หนูเริ่มเข้าใจเรื่องราวต่างๆที่คุณปู่มักเล่าให้ฟังในวัยเด็ก ลำดับเหตุการณ์ตามความเป็นมาของตำนานธรรมศาสตร์ปรากฏเป็นภาพแจ่มชัด วันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2477 วันที่รากลึกแห่งจิตวิญญาณหนึ่งได้เริ่มเติบโตขึ้น โดยศาสตราจารย์ดร.ปรีดีพนมยงค์ผู้ประสาทการมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองได้มุ่งหวังไว้ พลังขับเคลื่อนเจตนารมณ์ในการต่อสู้และยืนเคียงข้างประชาชนดำเนินมาทุกยุคทุกสมัย จิตวิญญาณของชาวธรรมศาสตร์ที่จะรักและทำประโยชน์เพื่อประชาชนได้สานต่อมาอย่างต่อเนื่องจวบจนปัจจุบัน สมดังคำกล่าวที่ว่า ฉันรักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน
ชีวิตจิตใจของปู่ ก็คือธรรมศาสตร์ ปู่ภูมิใจเสมอที่เป็นคนของธรรมศาสตร์ เลือดเหลืองแดงที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ทำให้จิตวิญญาณธรรมศาสตร์ยังคงเข้มข้นและอยู่คู่เคียงประชาชน ตลอดไป